สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่องของ Nissan D Auto Group ของเรานะครับ และแน่นอนนะครับ ผมกำลังอยู่กับ The All New Nissan Serena e-POWER คันนี้นะครับ เป็นรถ MPV 7 ที่นั่งพรีเมียมนะครับ ที่จะตอบโจทย์ครอบครัวใหม่ของคนไทยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าจะเป็นของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะครับ หรือว่าคันนี้จะมาใช้แบบเป็น full ครอบครัวเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าสามารถไปไหนด้วยกันได้ทั้งหมด 7 คนเลยนะครับ บน The All New Nissan Serena e-POWER คันนี้นะครับ เป็นการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100%นั่นเองนะครับ แต่ว่ายังจะใช้การเติมน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครยังคุ้นชินอยู่ก็เป็นของ Nissan Kicks e-POWER ของเรา ระบบนี้นะครับจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมยังไงนะครับ หรือว่าจะเป็นรถคันใหม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปดูกันในรีวิวนี้ครับ The All New Nissan Serena e-POWER คันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์และก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็มีแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 315 นิวตันเมตรนั่นเอง รับรองว่าพอสำหรับ 7 คนนะครับที่จะอยู่บนรถ Nissan Serena e-POWER คันนี้ และก็ไม่ต้องรอรอบเครื่องยนต์ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพียวๆเลยนะครับ 100% ทุกเส้นทางนะครับทำงานเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับยังเติมน้ำมันเบนซินอยู่ได้ทุกประเภทนะครับแล้วก็การขับขี่ของเขาก็จะปั่นไฟไปเก็บที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ส่งกระแสไฟนะครับมาที่อินเวอร์เตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็จ่ายลงไปที่มอเตอร์ใช้ในการขับเคลื่อนนั่นเอง ถ้าขับในเมืองนี้รับรองว่าประหยัดแน่นอนนะครับขับไปเบรกไป generate ไฟกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่นั่นเองครับหรือว่าต้องการความสปอร์ตก็เปลี่ยนโหมดได้ หรือว่าต้องการขับ EV ล้วนก็ปรับเปลี่ยนโหมดได้เช่นเดียวกันครับสำหรับรหัสเครื่องยนต์ Nissan Serena e-POWER คันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องใหม่ของทาง Nissan เขาเลยนะครับเป็นเครื่อง 1,400 รหัส HR14 DDE นั่นเองนะครับระบบจ่ายเชื้อเพลิงของเขานะครับเป็น Direct Injection นะครับความจุของถังเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ที่ 52 ลิตรนั่นเองนะครับรับรองว่าเติมน้ำมัน1ถังเนี่ยวิ่งไปได้ไกลยาวๆเลยนะครับสำหรับระบบช่วงล่างนะครับด้านหน้าเนี่ยก็มาแบบอิสระนะครับ MacPherson Strut นะครับแล้วก็จะเป็นช่วงหลังเนี่ยก็จะเป็นของ Torsion Beam นะครับ coil spring นั่นเองนะครับระบบพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power ควบคุมไฟฟ้านะครับดิสเบรกหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็มากับล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับให้ยาง 205 ขอบ 65 นะครับนุ่มสบายนะครับแล้วก็ทุกการเดินทางนี้มั่นใจแน่นอนนะครับสำหรับ Nissan Serena คันนี้นะครับไฟด้านหน้าของเขามากับระบบออโต้แบบ full ระบบเลยนะครับนอกจากนั้นยังมาพร้อมกับไฟ LED Signature Light นะครับทั้งไฟต่ำไฟสูงนะครับไฟเลี้ยวไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับเป็นแสงสีขาวแล้วก็เป็น LED เต็มระบบ 100% นะครับด้านหลังเองก็เป็นไฟ LED เต็มระบบเหมือนกันนะครับรับรองว่าส่องสว่างปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะขับกลางวันหรือขับกลางคืนก็สามารถมองเห็นในระยะไกลได้ชัดเจนแน่นอนครับตอบโจทย์ความปลอดภัยนะครับ 360 องศา Safety Shield นะครับนี่คือเรื่องเด็ดของทางนิสสันของเราเลยนะครับเรื่องความปลอดภัยของระบบรอบคันให้กล้อง 360 องศานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะครับคุณลูกค้าจะสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับในการถอยจอดหรือว่าถอยเข้าซองจอดเทียบฟุตบาทเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ MOD ที่ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบตัวรถนะครับพร้อมทั้งในการถอยหลังออกจากซองมุมอับสายตามีรถสวนมานะครับมีการแจ้งเตือนแน่นอนนอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะครับรอบคันในการตรวจจับวัตถุนะครับหรือว่าพื้นผนังที่เราเข้าไปจอดนั่นเองนะครับว่าระยะถึงไหนแล้วเนาะยังมากับระบบเรดาร์นะครับหรือว่ากล้องอินฟราเรดที่ตรวจจับการออกนอกเลนนะครับและการช่วยเบรกฉุกเฉินในกรณีที่จะเกิดการชนด้านหน้าหรือว่าการเบรกกระทันหันจากรถด้านหน้านั่นเองครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นรถสำหรับครอบครัวนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องซีเรียสถึงความปลอดภัยของตัวรถคันนี้นะครับรับรองว่านิสสันไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับถุงลมนิรภัยมาให้คู่หน้านะครับเป็น SRS คู่หน้านะครับแล้วก็พร้อมกับถุงลมนิรภัยด้านข้าง2ตำแหน่งนะครับม่านถุงลมนิรภัยด้านข้าง2ตำแหน่งมาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับความปลอดภัยของ Nissan Serena e-POWER ในระบบช่วงล่างของเขานะครับก็ให้มาแบบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ ABS นะครับแล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกพร้อมทั้งระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ VDC พร้อมทั้งระบบป้องกันล้อล็อกหมุนฟรีนะครับระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันเนี่ยแล้วก็ระบบล็อกประตูอัตโนมัติตามความเร็วนะครับมีสัญญาณเตือนระยะจอดรอบคันทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับพร้อมทั้งระบบเสียงเตือนคนเดินบนถนนนะครับแล้วก็ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจออกห่าง Walk Away Lock นั่นเองครับ และนี่คงจะเป็นสิ่งที่ท่านผู้ชมนะครับหลายๆ คนรอคอยในการที่อยากจะใช้รถ feeling การดีไซน์แบบญี่ปุ่นทั้งคันนะครับคันนี้มาแล้วนะครับกับพวงมาลัยแบบใหม่สไตล์ญี่ปุ่นเลยเปลี่ยนโลโก้มาให้ใหม่ด้วยนะครับพร้อมทั้งการควบคุม control ตัวรถต่างๆ ในฝั่งทางนี้ก็หน้าจอเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ทางนี้การควบคุมความเร็ว พร้อมทั้งการ pair โทรศัพท์นะครับการรับสายสั่งเสียงด้วยคำสั่งเสียงเนี่ยไปที่เครื่องเล่นวิทยุเองนะครับก็ไม่ต้องละสายตาออกจากถนนที่เรามองอยู่นั่นเองนะครับพร้อมทั้งการมาของระบบหน้าจอ Infotainment เอง หรือว่าในส่วนของผู้ขับขี่ที่เป็นมาตรวัด หรือการแสดงผลการทำงานของตัวรถต่างๆเนี่ยในขนาดหน้าจอที่ 12.3 นิ้วทั้ง 2 จอเลยนะครับก็คือแบบสวยมากนะครับแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วก็สีสันสวยสดใสแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถ custom หน้าจอเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ display กราฟิกเข็มไมล์ของหน้าตัวรถ การแสดงของการชาร์จระบบ e-power เองนะครับแล้วก็การควบคุมต่างๆ เข้าเกียร์รถใช้โหมดไหน ระยะน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไฟฟ้าเหลืออีกกี่ขีดนะครับในการชาร์จแบตหรือกลไกการทำงานของระบบ e-power ก็แสดงครบในจอเดียวเลยนะครับนอกจากนั้นด้านข้างนะครับสำหรับผู้โดยสารเองนะครับการเล่น infotainment นะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอ 2.3 นิ้วนั่นเองนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบการเชื่อมต่อที่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับหรือว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ wireless นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android นะครับก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้ นอกจากนั้นนะครับระบบแดชบอร์ดตรงนี้ก็สวยมากเลยนะครับลองเข้ามาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของแอร์ที่ควบคุมได้ทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับหรือจะไป control ที่ด้านหลังเองนะครับเผื่อมีเด็กๆนะครับเราก็ control ให้เขาได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่พิเศษเลยสำหรับตัว Nissan Serena e-POWER นะครับก็ใส่การควบคุมตัว Plasma Cutter นะครับของ Sharp นั่นเองนะครับตรงนี้เป็นไอออนประจุลบนะครับที่จะอยู่ในเครื่องปรับอากาศของตัวรถเนี่ยในการที่จะดักทั้งฝุ่นนะครับปล่อยประจุลบจับฝุ่นในรถนะครับให้เขาตกลงมาที่พื้นนะครับส่วนระบบเกียร์เนี่ยเขาก็เป็นแบบปุ่มกดนะครับไม่ว่าจะเป็น P เป็น R เป็น N แล้วก็เป็นระบบเดินหน้านะครับหรือว่าจะเป็นขึ้นเนินลงเนินนะครับ DB ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ เรียกว่าคอนโซลสวยมากตรงนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ครบครันแน่นอน นอกจากนั้นยังมี Wireless Charger ด้านล่างนะครับแล้วก็มี USB Type C แล้วก็ Type A มาให้นะครับพร้อมทั้งชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold มีมาให้ครบเลยนะครับส่วนตัวแอร์เนี่ยก็เพียงพอสำหรับด้านหน้านะครับความเย็นแล้วก็มีแอร์ราวสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับอยู่บนหลังคานั่นเอง ตรงนี้จะเป็นปุ่มกล้องนะครับที่จะเป็น 360 องศารอบคันตรงนี้นะครับก็จะเห็นทุกมุมมองเลยนะครับของตัวรถนะครับปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับสามารถดูระยะการจอดนะครับหรือว่าการถอยเข้าซอง การจอดเทียบฟุตบาทนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมากับ Rear View Monitor ตรงนี้นะครับเป็นกระจกมองหลังนั่นเองนะครับสำหรับการที่มีผู้โดยสารที่ศีรษะบังด้านหลัง หรือว่าเราขนของจนกระจกมองหลังเนี่ยมันทึบมองไม่เห็นนะครับก็สามารถเปิดโหมดนี้เป็นการสะท้อนกล้องที่ฝังไว้ที่กระจกด้านหลัง ให้มองเห็นทัศนียภาพด้านหลังของตัวรถนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับออปชันเล็กๆน้อยๆนะครับของทางญี่ปุ่นก็ใส่จุดวางแก้วด้านหน้ามาให้นะครับอยู่ตรงระหว่างช่องแอร์พอดีเลยเพราะงั้นใครมีเครื่องดื่มเย็นๆเนี่ยก็เย็นตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับไปกับฟังก์ชันตรงนี้ที่เขาใส่มาให้นั่นเองครับนี่ก็คือออปชันด้านหน้าของตัว Nissan Serena e-POWER คันนี้ที่มาพร้อมกับเบาะหนังนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ มาดูนะครับการนั่งของผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับระหว่างที่นั่ง 5 ท่านที่เหลือตรงนี้เนาะก็ตรงนี้จะเป็นแถวกลางนะครับเบาะ 2 คู่ตรงนี้สามารถใส่คาร์ซีทของเด็กๆได้นะครับมี ISOFIX ให้ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้ 3 ตำแหน่ง ตรงนี้เบาะนะครับสามารถปรับได้ 13 รูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะขนของเยอะมากน้อยขนาดไหน หรือปรับการนั่งยังไงนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยเบาะเองนะครับมีการแยกมาให้เป็นเหมือนกัปตันซีทนะครับเพราะงั้นภายในรถเนี่ยเด็กๆจะเดินได้การเข้าออกของผู้โดยสารด้านหลังเองเนี่ยนะครับก็สามารถออก ได้โดยที่เราไม่ต้องขยับเบาะเยอะเลย แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นช่องว่างระหว่างกันนะครับ ถ้าเรามีเด็กๆอยากให้นั่งคู่กันอ่ะเราก็สามารถปรับเบาะเข้ามาหากันได้ เช่นแบบอย่างนี้นะครับ หรือว่าเดินหน้าถอยหลังตามระยะที่ลูกค้าถนัดได้เลย นอกจากนั้นนะครับออปชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีมาให้แบบจัดเต็มอยู่แล้ว การที่เรานั่งอยู่บนรถตู้ MPV ขนาด 7 ที่นั่งอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปชาร์จแบตด้านหน้านะครับก็คงจะไม่สะดวก เขาเลยใส่จุดชาร์จนะครับตรงนี้มาให้ทุกตำแหน่งทุกที่นั่งนะครับเป็น Type C นะครับแล้วก็มาด้วยกับนี่เลย ไม่ว่าจะเป็นรับประทานอาหารนะครับ วางแก้วน้ำระบบดีๆ จากทางของญี่ปุ่นเขานะครับ วางจานอาหารตรงนี้นะครับ กล่องรับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าของเด็กระหว่างที่เดินทางไปโรงเรียนนั่นเองครับ วางแก้วน้ำได้นะครับ ไม่หกเลอะเทอะ พร้อมกับจุดชาร์จแบตตรงนี้เรียกได้ว่าจะชาร์จ iPad ชาร์จมือถือนะครับ การทำงาน flow แน่นอนนะครับ ไม่มีติดขัดเลยไปกับ Nissan Serena e-POWER คันนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับรถคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นการขับแบบไฟฟ้า 100% นั่นเองนะครับ คุณจะไปจอดรถรอเด็กๆ เรียนหนังสือพิเศษนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็สามารถอยู่บนรถ Serena e-POWER คันนี้ได้สบายๆนะครับ นั่งทำงานรอเด็กๆ เรียนหนังสือพิเศษนะครับ 1 ชั่วโมงเปิดแอร์เย็นๆนะครับเครื่องยนต์ไม่ติดพร้อมทั้งทำงานตรงนี้มีม่านบังแดดให้นะครับ ตรงนี้สามารถปลดออกได้นะครับ เป็นการลดความร้อนเข้ามาในห้องผู้โดยสารเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับมีไฟ ambient light ให้นะครับสำหรับตัว Serena e-POWER คันนี้เรียกได้ว่าสวยครบหรู แล้วก็ฟังก์ชันพร้อมตอบโจทย์ทุกคนนะครับสำหรับครอบครัวในการใช้งานกับรถยนต์ Nissan Serena e-POWER คันนี้ครับ สำหรับเครื่องเสียงนะครับบนรถยนต์ Nissan Serena e-POWER ที่ใส่มาให้ถึง 6 ตำแหน่งนะครับ กระจกเองนะครับไม่ว่าจะเป็นบานหน้าหรือผู้โดยสารนะครับสองฝั่งด้านข้างตรงนี้นะครับเขาก็ใส่เป็น acoustic glass มาให้ลดเสียงรบกวนนะครับ การขับปะทะลมเองนะครับหรือว่าเสียง ambient จากรอบข้างด้านนอกเนี่ยก็จะช่วยลดเสียงในการที่จะเข้าห้องโดยสารนะครับทำให้เงียบสบายนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวรถที่มีระบบช่วงล่างที่ดีนะครับก็ทำให้การขับขี่นั้นมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่บอกว่าด้านหลังนะครับเป็นไฟ LED เต็มระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเองด้วย แล้วก็ด้านหลังที่ไฟเลี้ยงแบบนี้นะครับพร้อมทั้งกับประตูแบบนี้ที่ดีไซน์มาแบบว่า 2 ระบบนะครับก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลูกค้าเนี่ยไปถอยจอดนะครับที่มีกำแพงนะครับในระยะใกล้นะครับก็สามารถเปิดในส่วนบนนะครับเป็น Duo Back Door นะครับตรงนี้สามารถหยิบกระเป๋าออกไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าคุณหนูๆนักเรียนนะครับ หยิบส่งให้ลูกไปโรงเรียนนะครับได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้ในการซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตมาเนี่ยก็วางตรงนี้ได้เลยสะดวกสบายแน่นอนนะครับ กับประตูในส่วนของตรงนี้นะครับที่เปิดได้ครึ่งบานอย่างนี้นะครับ หรือว่าต้องการของชิ้นใหญ่นะครับ ก็สามารถเปิดตัวใหญ่ขึ้นมาได้เลย การเข้าออกสะดวกสบายนะครับ ตรงนี้ก็ขนของเข้าไปในตัวรถได้เลย ส่วนในตัวเบาะอย่างที่บอกว่าปรับได้ถึง 13 รูปแบบนะครับ ตามการใช้งาน พับเบาะด้านหลังแยกเก็บไว้ที่ด้านข้างได้อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกการใช้งานทุกการซื้อของของคุณลูกค้านะครับ สัมภาระต่างๆ จะสามารถอยู่บนรถ Nissan Serena e-POWER คันนี้ได้ครบทุกอย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งออปชันดีๆนะครับสำหรับ Nissan Serena คันนี้ไม่ว่าจะเป็นส่งเด็กๆขึ้นรถนะครับหรือว่าเราถือของสัมภาระขึ้นมานะครับไม่มีมือที่จะสะดวกในการเปิดปิดประตูนะครับก็สามารถเป็นคลิกเปิดประตูได้นะครับเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับเพียงแค่พกกุญแจนะครับ key ไว้ที่กระเป๋าของเรานะครับเราก็สามารถเตะเปิดได้บริเวณเสา B ตรงนี้นะครับประตูด้านข้างก็จะเปิดออกนะครับทำให้เราสามารถวางของไปได้เลยหรือว่าเตะเปิดให้เด็กๆขึ้นรถไปก็ได้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงฝั่งนู้นก็เป็นไฟฟ้าเปิดปิดแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับเตะปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณเสา B นะครับประตูก็จะทำการปิดกลับขึ้นมาและนอกจากนั้นเรายังมีปุ่ม control นะครับเป็นเปิดปิด auto ได้ที่ผู้ขับขี่ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะสั่งเปิดปิดจากตัวรีโมทได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าออปชันนี้สะดวกสบายนะครับทุกการใช้งานแน่นอนครับ สำหรับสีของ Nissan Serena e-POWER นะครับก็มีให้เลือกถึง 6 เฉดสีกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า Turquoise Blue นะครับเป็นหลังคาดำนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสีเป็นสีขาว Prism White หลังคาดำนะครับแล้วก็เป็นสีโทนเดียวนะครับมาที่สีขาว Prism White นะครับแล้วก็สีดำ Diamond Black นะครับสีเทา Gun Metallic แล้วก็สีเงิน Brilliant Silver นั่นเองครับ และนี่คือรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับ Nissan Serena e-POWER คันนี้ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับนำมาขายอยู่ในไทยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้วนะครับที่โชว์รูม Nissan D Auto Group ของเราจองให้เป็นเจ้าของก่อนใครนะครับการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งของภาคอีสานตรงที่โชว์รูม Nissan D Auto Group ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ของเราไว้นะครับเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์นิสสันและการรีวิวนะครับสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ที่หน้าเพจนะครับหรือว่าทุกช่องทางการติดต่อออนไลน์ของเราวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ